แนวคิดการมองหาความสุขในชีวิตประจำวัน การฝึกมองเห็นคุณค่าในสิ่งเล็กๆที่อยู่รอบตัวหมายถึงวิธีการมองหาความสุขจากสิ่งที่เรียบง่ายเช่นการได้ดื่มกาแฟตอนเช้าหรือการได้เห็นรอยยิ้มจากคนใกล้ชิดโดยเน้นการฝึกสติและการใส่ใจ การสร้างกิจวัตรประจำวันเชิงบวกการตั้งกิจวัตรเล็กๆที่ช่วยให้รู้สึกดีกับตัวเองเช่นการจดบันทึกความสุขการออกกำลังกายเบาๆการอ่านหนังสือและอื่นๆสิ่งเหล่านี้ช่วยให้เราใช้ชีวิตในแต่ละวันได้อย่างมีความหมายและสุขใจ หลีกเลี่ยงการเปรียบเทียบกับผู้อื่นมักมีการเปรียบเทียบที่ทำให้รู้สึกขาดและทุกข์ การมองชีวิตของตัวเองโดยไม่เปรียบเทียบจะช่วยให้เรามีความสุขมากขึ้นและสามารถมองเห็นคุณค่าในชีวิตที่เรามีการตั้งเป้าหมายเล็กๆเพื่อความสุขแนะนำให้ตั้งเป้าหมายเล็กๆในชีวิตประจำวันเช่นการให้เวลากับสิ่งที่รักการทำสิ่งใหม่ที่ท้าทายตัวเองเล็กน้อยวิธีนี้ช่วยให้เราเห็นพัฒนาการของตัวเองและมีความสุขกับความสำเร็จเล็กๆในแต่ละวัน ฝึกการขอบคุณการจดบันทึกหรือพูดขอบคุณสิ่งที่เรามีในชีวิตจะช่วยให้เราตระหนักถึงสิ่งดีๆที่มีอยู่แล้วการฝึกขอบคุณทำให้จิตใจสงบและเปิดรับความสุขจากสิ่งที่มีอยู่ อย่าลืมกดติดตามกดไลค์และแชร์วิดีโอนี้กับคนที่คุณรักด้วยนะคะ